งานของมิวนะคะต้องเจอผู้คนมากมายใช้เวทพิบในการแก้ไขปัญหาค่ะต้องพร้อมตลอดเวลาทั้งรูปร่างหน้าตาและความคิดค่ะสมัยนี้คู่แข่งในวงการเยอะค่ะต้องดูแลเต็มเป็นพิเศษทั้งหมองคำนี้จบเลยนะคะเคล็ดลับหรอคะออกกําลังกายพักผ่อนอีกเพียงพอดื่มน้ำเยอะแล้วก็ลินเซียค่ะมิชิคนนะคะ ลินเซียของมิวกล่องนี้เองค่ะลินเซียผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสําหรับสาวใส่ปิ้งด้วยคุณค่าจากแอลกูตาไทโอนสารสกัดจากโรทิปเมล็ดองุ่นกรดอัลฟาไลโปอิกและโคลนไซคิวเทนช่วยคุณขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติสวยใสปิ้งแบบเซอร์วิตี้ทำงานไปเรื่อยๆรู้สึกผิวหมองครับจำพิ่ตากรับแต่พอดูแลตัวเองด้วยลินเซียผิวพรรณสดใสขาวปิ้งกว่าเดิมอีกค่ะมีแต่คนนึกว่ามิวเป็นดาราไม่ใช่ ือว่าแค่เป็นพิกตี่ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาลองดูสิคะและคุณจะรักลินเซียแบบนิ้วค่ะลินเซียผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้คุณขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติสวยใสปิ๊งแบบเซเลบริตี้